เรียนคณะกรรมการการประเมิน โครงงานบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ดิฉันนางสาวสายใจนอนิน ครูโรงเรียนบ้านนาเดื่อ ขอนำเสนอ โครงงานบ้านวิทยาศาสตร์น้อย เรื่อง มหัศจรรย์มันม่วง และกิจกรรม ยี่สิบ กิจกรรม จัดทำโดยนักเรียนชั้นอนุบาล สอง และนักเรียนชั้นอนุบาล สาม โรงเรียนบ้านนาเดื่อ คุณครูที่ปรึกษา นางสาวสายใจนอนิน และนางสาววัชรีแก้วปีลา มาของโครงงาน เด็กๆรับประทานอาหารกลางวัน ครูแนะนำเมนูอาหารกลางวันที่เด็กรับประทาน แต่วันนี้มีขนมที่ทำมาจากมันแครอท มันม่วง เด็กๆจึงสนทนาเรื่องราวเกี่ยวกับมันอย่างหลากหลาย และมีคำถามเกี่ยวกับมันที่สงสัยอีกมากมาย ขั้นที่หนึ่ง ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ จากการศึกษาในวัฏจักรที่หนึ่ง น้องทีเกิดคำถามกับเพื่อนว่า ถ้าเราปลูกมันม่วงได้เยอะๆ เราจะนำมันม่วงมาทำอะไรได้บ้าง จากการสนทนาร่วมกันของเด็กๆ มีคำถามมากมายที่ต้องการหาคำตอบ จึงร่วมกันคัดเลือกคำถามที่ต้องการสืบค้นมากที่สุดก็คือ คำถามที่หนึ่ง เราจะนำมันม่วงสุกกับมันม่วงดิบไปทำแป้งโดได้อย่างไร ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและข้อสมมุติฐาน จากการที่เด็กๆได้ไปสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวการทำแป้งโดมันม่วงจากผู้ปกครอง และค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต และการสอบถามครูขวัญซึ่งเป็นครูด้านวิทยาศาสตร์ สรุปได้ว่าการทำแป้งโดเราจะต้องทำแป้งมันม่วงทั้งแบบสุกและแบบดิบ ทำให้เป็นแป้งมันม่วงก่อนถึงจะทำแป้งโดได้ ขั้นที่สาม ทดสอบและการสืบเสาะ เด็กๆช่วยกันออกแบบวิธีการทดลอง โดยครูเป็นผู้ช่วยจดบันทึกลงในกระดาษ และแบ่งหน้าที่กันเตรียมอุปกรณ์เพื่อทำการทดลอง และแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มดังนี้ กลุ่มที่หนึ่ง สีเขียว ทำแป้งโดมันม่วงแบบดิบ กลุ่มที่สอง กลุ่มสีแดง ทำแป้งโดมันม่วงแบบสุก กลุ่มที่สาม กลุ่มสีฟ้า ทำแป้งโดมันม่วงแบบดิบ กลุ่มที่สี่ สีเหลือง ทำแป้งโดมันม่วงแบบสุก ขั้นตอนทำการทดลอง หนึ่ง เด็กๆช่วยกันนำมันม่วงไปล้างทำความสะอาด สอง คุณครูช่วยปอกเปลือกมันม่วงสไลด์มันม่วงเป็นชิ้นบางๆ เด็กๆช่วยกันนำมันม่วงไปนึ่ง โดยมันม่วงเป็นกลุ่มที่สองและกลุ่มที่สี่ หลังจากนั้นนำมันม่วงไปเรียงตากในภาชนะที่เตรียมไว้เพื่อตากแดด เด็กๆแบ่งหน้าที่กันดูแลการตากมันม่วง โดยใช้เวลาตากมันม่วงเป็นเวลาสามวัน ในขณะเดียวกันเด็กๆก็ช่วยกันสังเกตการเปลี่ยนแปลงของมันม่วง นำมันม่วงทั้งสองแบบมาปั่นให้ละเอียดเป็นผง และเด็กๆแต่ละกลุ่มช่วยกันเตรียมอุปกรณ์ เด็กๆแต่ละกลุ่มดำเนินการทำแป้งโดมันม่วงตามวิธีที่กลุ่มของตนเองวางแผนไว้ ที่สี่สังเกตและบรรยาย เด็กๆสังเกตขั้นตอนการทำแป้งโดมันม่วง ช่วยกันตวง นับจำนวนช้อน ส่วนผสมแต่ละชนิด ในขณะที่เด็กๆกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สามผสมแป้งโดมันม่วงแบบดิบตามขั้นตอน และสูตรของกลุ่มตัวเอง เด็กๆพบว่าแป้งโดมีลักษณะเหลวไม่สามารถปั้นเป็นก้อนได้ เด็กๆจึงเสนอว่าควรเพิ่มแป้งอเนกประสงค์ลงไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ จะทำให้แป้งสามารถปั้นออกมาเป็นก้อนได้ ส่วนเด็กๆกลุ่มที่สองและกลุ่มที่สี่ ผสมแป้งโดมันม่วงแบบสุกตามขั้นตอนและสูตรของตัวเอง ปรากฏว่าแป้งโดมันม่วงปั้นออกมาเป็นก้อนได้ ลักษณะแป้งนิ่มพอดี คำถามที่สอง ปริมาณของมันม่วงสุกมีผลต่อคุณภาพของแป้งโดหรือไม่อย่างไร ขั้นที่หนึ่ง ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ จากการศึกษาเราจะนำมันม่วงไปทำแป้งโดได้อย่างไรในวัฏจักรที่หนึ่ง และได้คำตอบคือ แป้งโดจากมันม่วงแบบสุกดีกว่าแป้งโดมันม่วงแบบดิบ เด็กๆหลายคนจึงเกิดคำถามกับเพื่อนๆว่า ถ้าเราใส่ผงมันม่วงมากกว่าหนึ่งช้อนโต๊ะจะได้หรือไม่ เราจะใช้สูตรใดทำแป้งโดมันม่วงที่ดีที่สุด ครูจึงนำคำถามมาสนทนาร่วมกันกับเด็กๆ จากการสนทนาร่วมกันของเด็กๆ มีคำถามมากมายที่ต้องการหาคำตอบ จึงร่วมกันคัดเลือกคำถามที่ต้องการสืบค้นมากที่สุดเพียงคำถามเดียวนั่นก็คือ คำถามปริมาณของแป้งมันม่วงสุกมีผลต่อคุณภาพของแป้งโดหรือไม่อย่างไร ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและสันนิษฐาน สรุปข้อมูลจากการศึกษา จาก อินเทอร์เน็ต ข้อมูลจากการศึกษาจากผู้ปกครองและก็ครูขวัญครูวิทยาศาสตร์นะคะ สรุปได้ว่าการทดลองว่าปริมาณของมันม่วงสุก มีผลต่อคุณภาพแป้งโดหรือไม่อย่างไร ต้องการควบคุมตัวแปรอื่นให้เหมือนกัน เด็กแบ่งเป็นห้ากลุ่มนะคะ ขั้นที่สาม ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ เด็กช่วยกันออกแบบวิธีการทดลอง โดยครูเป็นผู้ช่วยจดบันทึก เด็กแบ่งหน้าที่กันเตรียมอุปกรณ์เพื่อทำการทดลอง โดยแบ่งเป็น ห้า กลุ่ม คือกลุ่มที่ หนึ่ง ใช้มันม่วง หนึ่ง ช้อนโต๊ะ กลุ่มที่ สอง ใช้มันม่วง สอง ช้อนโต๊ะ กลุ่มที่ สาม ใช้มันม่วง สาม ช้อนโต๊ะ กลุ่มที่ สี่ ใช้มันม่วง สี่ ช้อนโต๊ะ และกลุ่มที่ ห้า ใช้มันม่วง ห้า ช้อนโต๊ะ ขั้นที่ สี่ สังเกตและบรรยาย เด็กๆสังเกตการเปลี่ยนแปลงของมันม่วง โดยมีอุปกรณ์คือแว่นขยาย แผ่นรองปั้น โดยเด็กๆแต่ละกลุ่มสังเกตการทดลอง แล้วพบการเปลี่ยนแปลงดังนี้ กลุ่มที่ หนึ่ง ทำแป้งโดมันม่วงสูตรหนึ่งนะคะ พบว่าแป้งจับตัวได้ดีมาก และนำไปปั้นได้มีความเหนียวยืดหยุ่น เนื้อเนียนนุ่ม กลุ่มที่สอง พบว่าแป้งจับตัวดีนำไปปั้นได้มีความเหนียวนุ่ม กลิ่นหอม กลุ่มที่สาม พบว่าแป้งจับตัวได้ดีนำไปปั้นได้มีความเหนียวแต่ไม่นุ่ม กลิ่นหอม กลุ่มที่สี่ พบว่าแป้งไม่จับตัวกันนำไปปั้นไม่ได้มีความร่วนกลิ่นหอม กลุ่มที่ห้า พบว่าแป้งไม่จับตัวกันไม่สามารถปั้นได้ เป็นผงกลิ่นหอม กรรม ยี่สิบ กิจกรรม หนึ่ง ไหลแรงไหลค่อย สอง แสงเลี้ยวเบน สาม เมล็ดพืชเต้นระบำ สี่ กักน้ำไว้ได้ ห้า การละลายองค์น้ำตาล หก สนุกกับไฟฟ้าสถิต เจ็ด สนุกกับฟองสบู่ แปด หมุดลอยน้ำ เก้า ตัวทำละลาย สิบ หลอดดำน้ำ สิบเอ็ด ภูเขาไฟระเบิด สิบสอง การเผาไหม้ สิบสาม ความลับของสีดำ สิบสี่ ลูกโป่งพองโต สิบห้า น้ำทรายและน้ำมัน สิบหก เนินน้ำ สิบเจ็ด ทอร์นาโดในขวด สิบแปด สถานีเติมลม สิบเก้า การจัดหมวดหมู่ ยี่สิบ งูเต้นระบำ